สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ TOKKIE Channel นะคะ ตอนนี้ต๊อกเข้ามาอยู่ในโรงเห็ดนะคะ เป็นโรงเห็ดอะไรไม่รู้นะคะ ทุกคนแล้วต๊อกจะพาทุกคนไปแอบดูนะคะ มีผู้ชายสองคนอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไม่รู้เขากำลังทำอะไรกันนะคะ ก้มๆเงยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเขาแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขานะคะ ว่าเขามาทำอะไรที่นี่นะคะ ไปกันเลยค่ะทุกคน <laughs> ก็ก็ก็เปิดประตู เปิดมาดูเจอผู้ชายสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮัลโหล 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 ฮัลโหลค่ะ Hi Hi
เห็ดเก็บเห็ด
เก็บเห็ด เก็บเห็ดเขาบอกแบบนี้ค่ะทุกคน เห็ดอะไรเนี่ย ทำไมมันสวยแบบนี้
ขอน
เห็ดขอน ขอนอะไรคะ ขอนไม้หรือขอนอะไรคะ เห็ดขอนดำ
ขอนขาว
เห็ดขอนก้อน เห็ดขอนขาว โอเค อุ้ยดอกนี้ทำไมมันใหญ่กว่าทุกดอกเนี่ย ทำไมดอกนี้ใหญ่กว่าทุกดอกคะ เนี่ย
มันมี มันมีเห็ดนางฟ้ามาแอบแซบเลยนะครับ
มีเห็ดนางฟ้าติดมาด้วยหนึ่งก้อนนะคะ มาแอบแซบ มาสัมภาษณ์ บี เอ็ม ดีกว่า คุณ บี เอ็ม คะ
ครับ
คุณทำอะไรอยู่คะ
เก็บเห็ดขอนครับ
เก็บไปทำอะไรคะ
เก็บไปขาย
ขายแล้วจะเอาตังค์ไปทำอะไรคะ
ไป
แต่งเมีย
ถ้ายังไม่มีแฟนกับเขานะคะ จะไปแต่งใครก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย เดี๋ยวให้คุณ บี เอ็ม เก็บที่โรงนี้นะคะ วันนี้ภารกิจเก็บเห็ดสองโรงนะคะ ไปดูเห็ดที่เปิดดอกวันนั้นนะคะ ว่าเขาออกดอกหรือยังนะคะ นี่ก็คือเห็ดทั้งหมดนะคะ ออกดอกกันเยอะแยะมากมายก่ายกอง เก็บมาแล้วสามวันสามคืนยังไม่หมดนะคะเนี่ย วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วคาดว่าคืนที่สี่ก็จะได้ลูกเก็บด้วยนะคะเนี่ย ดอกเล็กๆเนี่ยกำลังออกกันเยอะแยะมากมาย คุณบอย คุณบอยมีวิธีการเก็บเห็ดนางฟ้าแบบไหนคะคุณบอย
ดึงนะครับกดคอไว้
มือหนึ่งจับที่คอก้อนใช่ไหมคะ แล้วอีกมือหนึ่งจับที่ขาเห็ดดูชัดๆนะคะทุกคน ขึ้นลงซ้ายขวา ดึง โอเค
มันหน้ามันจะได้ไม่พัง
น่าจะได้ไม่พังนะก้อนเห็ดจะได้ไม่พัง วิธีการเลือกเห็ดที่จะเก็บคุณบอยดูดูอย่างไรคะ คุณบอยจะรู้ได้ไงคะว่าเห็ดดอกไหนที่ เก็บได้แล้ว ดูยังไงคะคุณบอย
ก็จะบานครับ
อ๋อจะบานนะคะ
บานเต็มที่
บานเต็มที่ บานพอดีเก็บนั่นเองนะคะ ไม่บานมาก ไม่บานแก่นะคะ บานเต็มที่
วันนี้ยังครับวันนี้ยังอันนี้ตอนเย็นเก็บได้นะครับ
โอเค วันนี้ก็มาชิวๆอีกแล้วนะคะ เก็บเห็ดไปกับเรานะคะ ตั้งแต่เราเปิดหน้าก้อนมาเราเก็บมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
สี่ห้าวันนะครับ
สี่ห้าวันแล้วนะคะ เขาจะออกเยอะออกต่อเนื่องนะคะ
หน้าตัวหน้าเจี๊ยะ
เนี่ย ออกมาเรื่อยๆนะคะ รุ่นนี้เก็บไปแล้วเมื่อวาน รุ่นนี้ก็ต่อมานะคะ ต่อมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคน คือเป็นเห็ดที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง คือขยัน ขยันเกิดจริงๆนะคะ ถ้าเป็นดอกนี้ใหญ่มากๆเนี่ย เราก็จะดึงไปดอกเดียวนะคะ เนี่ย ฉีกเอานะคะ ทุกคน ส่วนที่เหลือเขายังเล็กอยู่นะคะ เนี่ย เราก็จะเก็บไปแบบนี้นะคะ เนี่ยเก็บได้หมดนะคุณบอยเนี่ย เนี่ยด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็นี้ด้วยค่ะ อืม เนี่ย
เรากำลังจะออกเอง
สวยๆใหญ่ๆ
เอากล้องมัน ตรงนี้กำลังออก
เนี่ย เนี่ยกำลังจะออก สนุกสนานมากเลยนะคะ อาชีพทำเห็ดเนี่ย
นี่ครับ ขาเท่าแขนเลย
ขาใหญ่ค่ะ อาชีพทำเห็ดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวต้องจะบอกข้อดีนะคะ ข้อดีเขาพูดยังไงก็พูดไม่หมดนะคะ ทุกคน ข้อดีของอาชีพทำเห็ดเนี่ย หนึ่งแหละค่ะทุกคน ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ทุกคน ไม่ได้จากไม่ได้พากลูกเมียไปไหนนะคะ ทุกคน เต็มตะกร้าแล้ว เนี่ยค่ะ
ตะกร้านี้ก็จะประมาณ สามถึงสี่โลถ้าถุงมันขาดนะมันก็จะออกตรงข้างๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้กันต่อเลยนะคะ
เนี่ย
ฝนตกค่ะทุกคน
เอาหินมาใส่อีก
เห็ดออกเยอะแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างดีใจไหมคะ
ใจครับ
ดีใจนะคะ เก็บเพลินนะคะ สนุกสนานมากมายนะคะ ก้อนแบบนี้นะคะ คือเก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่านี่เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ที่เก็บเห็ด นางลมนะคะ เต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ เนี่ยเป็นตะกร้าที่สองตะกร้าแรกอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ฝนตกค่ะอาจจะได้ยินแต่เสียงฝนนะคะ สรุปนะคะ ตอนนี้ก็เก็บเห็ดได้สองตะกร้านะคะ ทุกคนก็เหลืออีกหนึ่งโรงนะคะ ทุกคนฝั่งโน้นนะคะ กับโรงนี้นะคะ ได้คนละตะกร้านะคะ ทุกคนก็อยู่ในนี้ประมาณ แปดเก้ากิโลนะคะ ที่ที่ถืออยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนคือเห็ด เขามีน้ำหนักนะคะ ดอกเขาใหญ่ค่ะเขาใหญ่นะคะ ทุกคนก็คือน้ำหนักเขาเยอะนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝนก็ตกพอดีนะคะตัวทุกคนจะไม่ได้ยินกันนะคะสายลุงแล้วก็บีบอยก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ